มาแล้ว ครับ ขบวน รถด่วน ดีเซล ราง ขบวน ที่ เจ็ดสิบเอ็ด จาก ต้นทาง สถานี กรุงเทพ อภิวัฒน์ ปลายทางสถานี อุบลราชธานีนะครับ กำลังจะออกจาก สถานีอยุธยามาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะฮะ สำหรับขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่เจ็ดสิบเอ็ด กำลังออกจากสถานีอยุธยามาแล้วนะครับ วันนี้ใช้รถดีเซลราง เอ็น เค เอฟ กซข หนึ่งสองห้าสี่ทำขบวนมานะครับ วันนี้ทำขบวนมาโดย คุณพี่สุรเสียง พลับพลาสวรรค์หรือว่าพคลพี่แบงค์ ทำขบวนที่เจ็ดสิบเอ็ดมานะครับผม ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่เจ็ดสิบเอ็ด